เมื่อเช้ามืดวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบปราม นำหมายศาลอาญาบุกเข้าตรวจค้นบ้านของนายเสี่ยโป้ โป้อานนท์ ลักษณะเป็นอาคารพาณิชย์ ถนนเพชรเกษมซอย สี่สิบสี่ แขวงบางหว่า เขตภาษีเจริญ กรุงเทพ สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน สิบห้า คน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงการจับกุมนายเสี่ยโป้ โป้อานนท์ และก็พวกในข้อหาตามหมายจับ ร่วมกันจัดให้มีหรือโฆษณาชวนเล่นการพนันผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และข้อหาสมคบร่วมกันฟอกเงินค่ะ นอกจากนี้ยังมีการขยายผลพบเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องเบื้องต้นอีก หก เว็บไซต์นะคะ โดยทางตำรวจมั่นใจว่าพยานหลักฐานที่มีในการขอหมายศาลนั้นจะสามารถจับกุมตัวผู้กระทำผิดไปลงโทษได้อย่างแน่นอนค่ะ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าปฏิบัติการในครั้งนี้พบเว็บไซต์พนันออนไลน์ หก เว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายของนายเสี่ยโป้ โดยตำรวจจะใช้เว็บไซต์เหล่านี้ในการขยายผลหาผู้ที่เกี่ยวข้องและหาเครือข่ายอื่นๆต่อไป
ครั้งนี้เนี่ย ใช้เวลาในการสืบสวนประมาณ สี่เดือน สี่เดือน ซึ่งวันนี้ ได้มีการประกอบกำลังไปตรวจค้น เป้าหมาย ทั้งหมดเจ็ดจุด แล้วก็ เมื่อวานนะครับ ก็ได้ขอ ศาลออกหมายจับ เมื่อเช้านะครับเข้าไปทำการจับกุม เฉพาะหมายจับที่จับเนี่ยสิบสองหมาย แล้วก็มีการจับซึ่งหน้าเพราะว่าพบการพกพาอาวุธปืนอีกหนึ่งรายเป็นสิบสาม แล้วก็มีหมายจับเก่าอีกสอง เป็นสิบห้า ซึ่งยังไม่หมดแค่นี้ ในคดีนี้นะครับมีหมายจับมากกว่านี้ ซึ่ง ก็คงจะต้องไล่ทำการจับกุมให้หมด
ด้านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าคดีนี้ผู้ต้องหามีพฤติการแบ่งงานกันทำเป็นขั้นตอนทั้งการประกาศเชิญชวนและจัดให้มีเล่นการพนันซึ่งจากการตรวจค้นบ้านพักย่านภาษีเจริญพบบัญชีที่เกี่ยวข้องกับการพนันจำนวนมากและพบเงินหมุนเวียนในบัญชีกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทรวมทั้งมีการฟอกเงินแปลงเป็นทรัพย์สินกิจการอื่นๆส่วนทรัพย์สินที่ตำรวจตรวจยึดได้นั้นจะดำเนินการตามกฎหมายฟอกเงินต่อไป
พฤติกรรมของกลุ่มเครือข่ายนะครับมีการ สมคบกันนะครับในการแบ่งงานกันทำเพื่อที่จะทั้งประกาศเชิญชวนแล้วก็จัดให้มีการเล่นแล้วก็ นอกจากนั้นนะครับการ บัญชีทรัพย์สินต่างๆก็จะมีทั้งบัญชีรับบัญชี จ่ายนะครับแล้วมีบัญชีแถวสองนะครับเกี่ยวกับแล้วก็บัญชีพักนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่ เงินออกนะครับพบว่ามีเงินหมุนเวียนเนี่ย ร่วม ตรวจสอบสองเว็บก็ประมาณ พันล้านบาทนะครับที่ที่ได้ตรวจสอบพบแล้วก็ซึ่ง เราก็ได้เห็นการดำเนินการซึ่งเราก็พยายามรวบรวมพยานหลักฐานนะครับการเปิดบัญชีต่างๆก็จะมีการ ใช้ คนอื่นนะครับในการดำเนินคดีจำนวนมากนะครับซึ่งเราสามารถรวบรวมพยานหลักฐานจนสามารถจับกุมในข้อหาจัดให้มีการเล่นนะครับการพนันออนไลน์ร่วมกับร่วมกันสมคบกัน ฟอกเงินนะครับทั้งหมดสามสิบเอ็ด หมายจับ
สำหรับการจับกุมในครั้งนี้ใช้ชื่อปฏิบัติการชัตดาวน์กาแล็กซี่ออนไลน์ ตำรวจได้บุกตรวจค้นพร้อมกัน เจ็ด จุดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และปทุมธานี ซึ่งมีเป้าหมายจับกุมผู้ต้องหา สามสิบเอ็ด คน สามารถจับกุมได้ สิบห้า คน ในข้อหาร่วมกันจัดโฆษณาชักชวนให้ผู้อื่นเล่นการพนันออนไลน์ และสมคบกันฟอกเงิน ส่วนผู้ต้องหารายอื่นๆนั้นอยู่ระหว่างการติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีต่อไป